สวัสดีครับ กิ๊กธนพัฒน์นะครับ จากช่อง Antique Channel Collection นะครับ สำหรับใน อี พี ที่ ยี่สิบหก นี้ก็จะเป็นธนบัตร ยี่สิบ บาทแบบ สิบเอ็ด ซึ่งเป็นธนบัตรชุดแรกที่ผลิตขึ้นโดยโรงพิมพ์ธนบัตรของประเทศไทย ตั้งแต่ปี พศ สองพันห้าร้อยสิบสอง ในช่วงแรกๆของการออกแบบและผลิตแม่พิมพ์ธนบัตรยังคงต้องให้ผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศช่วยดำเนินการให้อยู่นะครับ สำหรับธนบัตร ยี่สิบ บาทแบบ สิบเอ็ด นี้ถูกประกาศออกใช้เมื่อวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ และเริ่มมีการจ่ายแลกเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ เช่นกันนะครับ ธนบัตรด้านหน้า สีหลักของธนบัตรเป็นสีเขียว มีภาพประธานเป็นพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงเครื่องพระบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ อยู่ตรงกลางด้านขวา มีรูปพระครุฑอยู่ตรงมุมบนซ้าย และมีคำว่ารัฐบาลไทยอยู่ตรงกลางนะครับ เว้นที่ว่างด้านล่างซ้ายเป็นลายน้ำ ธนบัตรในด้านหลัง ภาพประธานคือเรือพระที่นั่งอนันตนาคราชนะครับ หรือที่มีชื่อเรียกธนบัตร ยี่สิบ บาทแบบ สิบเอ็ด นี้ว่าธนบัตรเรือพระที่นั่งอีกชื่อหนึ่งนะครับ สำหรับราคาที่จะซื้อหากันได้ก็คือถ้าเป็น ยู เอ็น ซี นี่น่าจะทะลุหลักพันขึ้นไปแล้วนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ